สวัสดีค่ะ ทำกางเกงเอวยางยืดรอบตัวนะคะ แต่เป็นไซส์ งานขาย ให้เอวมาอย่างเดียวนะคะ สามสิบนิ้ว เวลาลูกค้าสั่งทำแพทเทิร์นงานขายเนี่ยจะให้เอวอย่างเดียวนะคะ ตั้งต้น คือแล้วแต่ไซส์นะคะ บางทีก็จะให้มา เป็นเลขคี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด บางร้านก็จะให้มาเป็นเลขคู่นะคะ ยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ S ยี่สิบหก ประมาณไซส์หนึ่งจะห่างกันประมาณสองนิ้ว ประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้ไซส์ ส่วนมากจะให้เอวมาอย่างเดียวนะคะ เราก็จะต้องมาหาค่ะ จากริมกระดาษก็เข้ามาเลยค่ะ ห้านิ้ว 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 ได้แล้วตีมาเป็นเส้น เป้า เส้นกลางเป้านะคะ เส้นกลางเป้า จากริมบนลงมาประมาณสองนิ้ว สองนิ้ว ตีมาเป็นเส้นเอว ให้เอวมาสามสิบนิ้วนะคะ เราจะหาสะโพก สะโพกเนี่ยบวกได้ตั้งแต่แปดนิ้ว เก้านิ้ว สิบนิ้ว ถ้าน้อยกว่าแปดนิ้วก็จะเป็นมีพุงนะคะ สะโพกเล็กเอวใหญ่ คือมีพุง ถ้ามากกว่าสิบนิ้วขึ้นไปก็จะเป็นเอวหัก คือสะโพกใหญ่เอวเล็ก นะคะ ก็จะใช้อยู่ประมาณ ก็จะใช้อยู่สิบนิ้ว เอวสามสิบบวกสิบ สะโพกก็จะเป็นสี่สิบนิ้วนะคะ สะโพก ตอนนี้ได้สะโพกแล้วนะคะ เราก็จะมาหาเป้า ใช้สะโพกนะคะ ใช้สะโพกที่ยังไม่ได้บวก สะโพกสี่สิบหารสาม ลบด้วยสองนิ้วครึ่ง ได้ สิบจุดแปด นะคะ เราทำยางยืดนะคะ ปัดขึ้นไปเลยก็ได้ค่ะ สิบจุดแปด ก็เป็น สิบเอ็ด นิ้ว จากเส้นเอวลงมานะคะ สิบเอ็ด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นเป้า จากเส้นเป้า เราจะวัดขึ้น สองนิ้วครึ่งหรือสามนิ้ว ดูนะคะ ความยาวของเป้าเนี่ย ถ้าเขายาวเราก็วัดขึ้น สามนิ้ว ถ้าเขาสั้นเราก็วัดขึ้น สองนิ้วครึ่งนะคะ สามนิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นสะโพก สะโพกสี่สิบนะคะ บวกรวมสองนิ้ว อันนี้ใส่ทั่วๆไปนะคะ ทรงสวย ไม่หลวมเยอะ แต่ถ้าเป็นใส่นอนนะคะ สี่นิ้วห้านิ้วได้นะคะ อันนี้คือใส่ไปไหนมาไหนได้ ก็สี่สิบสองหารสี่ สิบนิ้วครึ่ง จากเส้นสะโพกวัดมาเลยค่ะ สิบนิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ ได้ในส่วนนี้นะคะ เราดูเป้ายื่น จากมุมนะคะ วัดออกมานิ้วครึ่ง จากมุมวัดขึ้นนิ้วหนึ่งไม่เกินนะคะ ไซส์เล็กสามกระเบียด ได้แล้วก็โค้ง เป้าหน้านะคะ สามจุด ได้ในส่วนนี้นะคะ ดูเส้นกลางหน้าขา เป็นเกณฑ์ในการวางผ้านะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าบิด จากเป้ายื่นกับสะโพกนะคะ จับแบ่งครึ่ง ติ๊กไปค่ะ จากมุมวัดมา สี่นิ้วครึ่ง จากมุมนะคะ สี่นิ้วครึ่ง วัดมาค่ะ สี่นิ้วครึ่ง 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 ได้แล้วตีมาค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขา ใช้สำหรับเวลาวางผ้านะคะ วัดผ้าเป็นเกณฑ์ในการวัดผ้านะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าบิดตีมาค่ะ เส้นกลางหน้าขา ความยาว งานขายทั่วๆไปก็จะประมาณ สามสิบเจ็ด นะคะ จากเอวลงมาเลยค่ะ สามสิบเจ็ด นิ้ว ตีตรงๆมาเลยค่ะ หาเข่านะคะ ถ้าวัดไว้เอวเข่าเนี่ยวัดลงมาได้เลยนะคะ ถ้าไม่สูงก็ประมาณ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ขึ้นอยู่กับความสูงเอวเข่าเนี่ย ถ้าไม่ได้วัดนะคะ เราจะใช้เส้นเป้า กับปลายขานะคะ จับแบ่งครึ่ง ได้แล้วติ๊กไปค่ะ วัดขึ้นสองนิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นเข่า ดูในส่วนของปลายขา ก็ทรงนี้ก็จะมี สิบแปด นิ้ว สิบหก นิ้ว ยี่สิบ นิ้วนะคะ ยี่สิบ นิ้วก็จะออกตรง ถ้าไม่ชอบตรงมากก็ สิบแปด นิ้ว สิบหก นิ้วก็จะออกเล็กลง เล็กเข้าไปนิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ปลายขาทำอยู่ สิบแปด นิ้ว สิบแปด นิ้วนะคะ จับแบ่งครึ่ง อันนี้หาปลายขานะคะ จับแบ่งครึ่ง ได้เก้านิ้ว ทำชิ้นหน้า ลบไปครึ่งนิ้ว เหลือแปดนิ้วครึ่ง แปดนิ้วครึ่งเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด วัดมาค่ะ สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด ตรงนี้เขาจะเท่ากันนะคะ ในในขณะที่ดูนะคะ ถ้าเร็วไปเนี่ยจิ้มลงไปที่กลางจอได้เลยนะคะ ก็จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมา กดไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ ลดระดับความเร็วลงนะคะ ได้แล้วนะคะ เป็นขาออกตรงๆก็จากเส้นสะโพก ตีไปที่ปลายขาได้เลยนะคะ ตรงเข่าจะไม่มีคอด ได้ในส่วนนี้นะคะ ดูในส่วนของเข่า ห้านิ้ว ห้านิ้วกับหนึ่งกระเบียดก็วัดมาค่ะ ห้านิ้วกับหนึ่งกระเบียด ตรงนี้ก็คือให้เขาเท่ากัน ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ เป็นขาในชิ้นหน้า ใช้ไม้โค้งนะคะ โค้ง ขาในชิ้นหน้า ใช้ห่างๆนะคะ เอว เป็นเอวยางยืดรอบตัวนะคะ เราไม่ต้องหาเอว เราใช้สะโพกเลยนะคะ สะโพกสี่สิบ เนี่ย สะโพกสี่สิบหารสี่ก็สิบนิ้วนะคะ เอว เพราะว่าไม่มีซิปเราจะต้องให้เขาดึงขึ้นนะคะ ก็ต้องให้ตรงเอวเนี่ยเท่ากับสะโพกเพื่อจะได้ดึงขึ้นง่ายๆนะคะ ก็หารสี่ หรือจะใช้ที่บวกแล้วก็ได้นะคะ ก็คือหลวมออกไปอีกนิดนึง เผื่อไซส์นะคะ เพราะเอวจะเป็น free size อันนี้ใช้สะโพกจริง หารสี่ก็สิบนิ้ว วัดเข้ามาครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก อันนี้คือเป้าชิ้นหน้านะคะ เส้นนี้ไม่ใช้ วัดลงไว้ครึ่งนิ้วนะคะ จะฟันเอวชิ้นหน้า ก็วัดเข้ามาค่ะ สิบนิ้ว ตีตรงๆมาที่เส้นสะโพกได้เลยค่ะ ตีตรงเป็นเอวชิ้นหน้าได้เลยค่ะ จะมีกระเป๋าไหม ถ้ามีก็วัดเข้ามานะคะ สองนิ้วครึ่ง พออย่าตรงนี้เขาก็ย่นย่นย่นเข้าไปนะคะเนี่ยก็จะเหลือนิดเดียว วัดมาหกนิ้ว ถ้ามือใหม่ไม่มีกระเป๋านะคะ ขอบตรงเนี้ยเราก็เผื่อขอบขึ้นไปในตัวแล้วก็พับเย็บได้เลยนะคะ ชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อย ดูชิ้นหลังนะคะ สร้างในแผ่นเดียวกันเสร็จแล้วก็ค่อยก๊อปออกไปนะคะ เขาจะสร้างง่ายกว่านะคะ ก็ดูในส่วนของเป้ายื่น ชิ้นหลังจะเป็นเมจิกสีแดงนะคะ ตรงเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยวัดออกมาสองนิ้วครึ่ง เป้ายื่นเนี่ยของช่างใช้เป็นสูตรนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไซส์กลางนะคะ ใช้เป็นสูตร ได้แล้วก็วัดลงมาครึ่งนิ้ว ตีมาที่มุมนี้เลยค่ะ เป็นยางยืด ถ้าเป็นเอวไม่ยางนะคะ ก็จากมุมก็จะวัดเข้าไปครึ่งนิ้ว อันนี้เราต้องการเนื้อที่ด้านหลังในการยืดยางนะคะ แล้วก็ใช้เส้นนี้เลย ในส่วนของเอววัดเข้านิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ เป็นเส้นเป้าหลัง จากเส้นเอวนะคะ วัดขึ้นหนึ่งนิ้ว ในจุดนี้ไม่ตายตัวนะคะ วัดเป้าแล้วก็ขึ้นลงได้นะคะ นิดหน่อย เอว เอวที่ใช้สะโพกนะคะ สี่สิบหารสี่สิบนิ้วก็วัดมาค่ะ สิบนิ้ว สะโพก สี่สิบบวกรวมสองนิ้วนะคะ สี่สิบครึ่งก็วัดมาค่ะ สีแดงนะคะ เป้าหลัง สิบนิ้วครึ่ง โค้งมาค่ะ ถ้าเราใช้สะโพกจริงเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีโค้งนิดนึง ถ้าต้องการให้ดูมีโค้งนะคะ สี่สิบนิ้วก็ดึงขึ้นนะคะ แต่ต้องการให้หลวมนิดนึงก็ใช้ในส่วนเนี่ยเขาก็จะตีตรงออกไปนิดนึง ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับต้องการแบบไหน เส้นเข่านี้ใช้เส้นเดียวกันนะคะ ใช้หางหาง ชิ้นข้างใช้เส้นเดียวกันลงมาเลยค่ะ ปลายขาเส้นเดียวกันนะคะ ดูในส่วนของขาใน อันนี้ชิ้นหน้า วัดออกมาหนึ่งนิ้ว ตรงเข่า หนึ่งนิ้วกับหนึ่งขีด หรือว่าหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดได้นะคะ คือไม่ต้องการให้เส้นเขาหัก ได้แล้วก็ตีตรงมาค่ะ ขาในชิ้นหลัง โค้งขาในชิ้นหลัง เนี่ย ในตรงเนี้ยไม่ให้เขาหัก ให้เขาแบบลงแล้วก็กลมกลืนกันลงไปนะคะ จากมุมนะคะ โค้งเป้าหลังเราก็จะใช้ประมาณเส้นสะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยโค้ง จากมุมขึ้นมาไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้ประมาณสามกระเบียด สามกระเบียดไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ จากมุมชิ้นหลัง ด้านหลังเสร็จ ด้านหน้าเสร็จ ตอนนี้เอว เอวเขาสามสิบจะตัดยางนะคะ เอวสามสิบตัดยางงานขายลบไปห้านิ้ว เท่ากับยี่สิบห้านิ้วนะคะ แล้วก็เผื่อเย็บอีกข้างละครึ่งนิ้วก็จะเป็น ยี่สิบหกนิ้วก็คือตัดยางสี่ ยี่สิบหกนิ้วพอดีนะคะ แต่ถ้าตัดใส่เองไม่ชอบอึดอัดนะคะ เอวสามสิบเนี่ยลบสามนิ้วก็พอนะคะ ถ้าไม่ชอบรัดมาก อันนี้คืองานขายเขาต้องการแบบย่นเข้าไปให้ดูเป็นเอวเล็กนะคะ ให้ดูแบบกางเกงมีทรงแบบเอวเล็กๆ ลองวัดเป้าดูนะคะ ว่าเป้าได้เท่าไหร่ เป้าที่ใช้สะโพกคำนวณเนี่ยเขาจะออกสบายนิดนึงนะคะ ชิ้นหน้า สิบเอ็ด นิ้วกับหนึ่งกระเบียด ชิ้นหลัง ยี่สิบเจ็ด นิ้วกับสะโพก สี่สิบ กางเกงเอวยางนะคะ ก็ใส่สบายๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ กางเกงงานขายเป็นยางยืดสำหรับ ให้เอวมาอย่างเดียวนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ